เป็นล่าม
พี่ไมค์เป็นล่ามให้เลยเนาะ
พี่ไม้เป็นล่ามได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้ครับ
ได้ได้ใช่ไหม
โอเค
ได้ได้มั้งครับคิดว่า
จะได้ทีเดียว
ได้สิได้ไหมต้องได้แล้วล่ะ
น่าจะได้
ไป อ่ะสามสองหนึ่งโปรโปรโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะพี่ไมค์ขาเป็นไงคะ
อามาค่ะ อาไม้พูดถึงปุ๊บ อ่า
哦，
ถ่ายทำในประเทศไทยด้วย
他们没有翻译，所以我要我要当你的翻译。
啊，谢谢。
好好好好，
<laughs>
啊，他是问我我们就是这个剧就怎么样？
哦，我觉得是一个很很特别的剧，然后你也了解这个剧，你多介绍一下。
啊，好好好，那我介绍吧。ก็ Speed and Love เนี่ยครับก็เป็นเอ่อซีรีส์เกี่ยวกับการแข่งรถแล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมแล้วก็เอ่อก็จะมีเหออยู่มีวิชูชินด้วยครับผม
การถ่ายทำที่ประเทศไทยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างพี่ไมค์
在泰国拍的怎么样？
呃，觉得非常的新的感觉，
新的感觉
然后非常非常的觉那个觉得那个故事的内容和泰国的本地的
啊。
人文，还有天气，还有环境非常的搭，我觉得会很符合也。
อ่าเขาบอกว่ามันเป็นเอ่อความรู้สึกใหม่ๆครับผมแล้วก็ถ่ายที่ไทยเมื่อกี้ฟังไม่ค่อยชัดแต่ว่าก็จะมีเรื่องของแบบว่าเอ่อความรู้สึกใหม่แล้วก็ค่อนข้างร้อน
ไม่ไม่ไม่ ฟัง
ร้อนร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม你是不是很容易出汗的？
คือไม่
对，
ด้วยเอ่อ
因为我觉得泰国，
ไม่ถามตรงนี้มันมีความแตกต่างกับการทำงานที่นู่นยังไง
อ๋อมีความแตกต่างกับที่ถ่ายที่จีนนะครับ
การทำงานที่จีนยังไงกับการทำงานที่นู่น
เอ่อ 他问你就是泰国拍戏跟中国拍戏有什么区别？
我觉得在泰国拍戏，就就像我刚才讲的，我的角色竞招在泰国可能更有生命力一点，
翻译不了是什么东西？啊，生命
就让它更更真实。
更真实。คือเหมือนกับว่าเขาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับตัวตัว character ของตัวละครนะครับผมว่าพอเป็นตัวละครที่อยู่ที่ไทยเนี่ยทำให้มีความรู้สึกเอ่อ real มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วอยากจะลองของไม้ในเรื่องนี้ไม้รับบทเป็นอะไรไง
ไม่รับบทเป็นคนไทยแต่ว่าเป็นคนไทยที่พูดภาษาภาษาจีน
อ่าฮะ อืม
อยู่ที่ไทยแล้วก็เป็นนักแข่งรถมีมีทีมแข่งรถของตัวเองแล้วเราก็พยายามจะจีบเขาเข้ามาอยู่ในทีมแข่งรถของเราเลยครับผมแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคือไมค์ก็จะเป็นคนเอ่อเรื่องนี้เนี่ยคือไมค์จะเป็นการใช้เสียงของตัวเองพูดภาษาจีนเป็นครั้งแรก
อ่า
อืม
ครับผมจะมีพูดทั้งภาษาจีนและภาษาไทยด้วย
แล้ว อืมแล้วพี่ไมค์เองมีแนะนำอะไรเพื่อนไหมคะเพราะว่ามาถ่ายทำที่ไทยภาษาภาษาอะไรอย่างเงี้ยมีแนะนำบ้างไหม
เอ่อจริงๆต่อให้เป็นการถ่ายทำที่ไทยแต่ว่าเรา
มีทีมทีม
เป็นการพูดภาษาจีนทั้งหมดเลยครับผม
อืม
มีสอนภาษาไทยอะไรเพื่อนบ้างไหมเพราะว่ามาไทยก็แฟนคลับไทยก็น่าจะเยอะเหมือนกัน
他问他问你就是我有没有教你什么泰语
有啊，呃，สวัสดีครับทาง
อ่า
侯何语，
我是可以
侯氏侯氏何语
ดีใจมาก
，and uh, ไม่
ดีใจที่
ไม่ใช่ที่
ได้มาที่ไทย
ตามมาที่ไทย
ครับ
ครับ
หล่อมากๆครับ
อ่า
เรามามาครับ
ไม่ถามว่า
อ๋ออ๋อรับ
อ่ะเออแล้วแล้วจุ๊จุ๊
อ่า
เออ
ไม่ถามว่าในความรู้สึกที่ได้มามีโอกาสได้มาเจอแฟนคลับไทยชาวไทยเป็นไงบ้าง
呃，有机会能见到泰国的粉丝，有什么什么感觉？
เป็นแฟน
哦，我今天有见到，觉得特别热情，
อืม
热情
然后让我笑得有点合不拢嘴了都。 <laughs>
ก็คือเอ่อมีความสุขมากแล้วก็ทำให้เขายิ้มยิ้มได้มากๆเลย
มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมครับวันมาเมือง
这ผมแปลให้ไหมครับ来到我们<laughs>
เอ๊ะ เข้าใจ
啊，
好的，来到我们泰国有没有机会到呃别的地方，泰国的别个城市、别的府去旅游呢？有没有？
啊，好好好，
呃，我希望以后有机会不在工作的时间过来好好的体验泰国的旅游业，还有泰国的人文、泰国的文化，
ครับผมนะครับ
泰国每一个美丽的地方，我希望都能去亲临一下。
ครับ ผมว่าถ้ามีโอกาสนะครับถ้าไม่ได้มาทำงานที่ไทยนะครับก็อยากจะมาเที่ยวนะครับที่เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆรวมถึงว่ามาดื่มด่ำกับอาหารไทยวัฒนธรรมไทยนั่นเองครับ
ชอบอะไรที่สุดในในในเมืองไทย
在泰国这边你你最
ระหว่าง
最喜欢的是什么？
最喜欢的东西是什么呢？泰国这边
好吃的。
好吃的อาหารอร่อยครับ
ของอาหารอร่อย
อ่าอร่อยเออมีมีอะไรที่เมนูอะไรที่พี่โปรดเป็นพิเศษไหม
还有吗？
呃，还有泰国的我的兄弟
อ๋อ
Mike。
อ๋อแล้วก็คนนี้ก็ก็คือพี่ไม้นะครับก็คืออ่าเป็นพี่น้องกันแน่在泰国这边你有尝到泰国的哪一道菜，就是让你觉得非常非常的好吃？
อ่า
我觉得在路边遇到的每一家小店进去体验它当地的那种有图片的那种吃的都挺好吃的，
ครับเขาบอกว่า
很有地方特色，special。
ครับผมอาหารที่แบบ the street นะครับแบบที่ไปแล้วข้างทางอะไรอย่างเงี้ยที่แบบดูรูปแล้วจิ้มเอาอ่ะบอกว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็อร่อยหมดเลยครับ
เออเขาจะชอบไปกินอาหารข้างทางครับใช่อร่อยอร่อย
พี่ไม่พาไปไหนมาบ้างแล้วฮะ
จริงๆเรามีไปถ่ายรายการพวกเอ่อรายการเรียลิตี้กันมาด้วยครับผมเราก็จะมีไปไปทะเลกันมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอ่อไปกินอาหารข้างทางบ้างอะไรอย่างงี้บ้างครับผมไปตกปลาด้วยเอ้ยไม่ใช่ตกปลาตกกุ้ง
ทะเลเมืองไทยเป็นไง ไป ตกกุ้งโอ้นะที่รับประสบการณ์การตกกุ้งหน่อยสิ
我们去不去钓虾了？
啊，钓虾了。
钓虾了，
钓虾了呢，
เออ
对
可以给大家分享一下吗？就是钓虾的体验。
呃，一开始的时候我没钓上，很紧张。我把那个钓虾的那种享受的过程变成了比赛的感觉，
อ่ะ
啊
最后钓上来了，终于心里面舒坦了。
แต่ว่าประสบการณ์ในการตกกุ้งนะครับตอนแรกตกไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอาแบบการดื่มด่ำในการตกกุ้งเป็นแรงผลักดันว่ายังไงก็ต้องตกให้ได้แล้วสุดท้ายคือก็ตกได้ก็เลยยิ้มได้แล้วครับกับการตกกุ้งนั่นเองครับ
อ่ามีมีที่
ฝากซีรีส์หน่อย
啊，
就是呃，请大家呢呃，就是说一下关于呢这个项目的的特点，就是让粉丝关注一下。
我们的啊
说
啊也可以吧。
啊，我觉得《Speed and Love》这个项目是结合了大家的对于偶像剧的各种的想象，还有你们想象不到的东西，比如说有有从兄妹之间最后有产生感情，但当然是不是亲兄妹，然后还有包含了我们俩有比赛赛车，还有拳击，我们俩有拳击，还有各种各种充满着竞技的东西，我觉得会让人看起来特别，你们记住这项目啊，我觉得每位观众可能喜欢的因素在《Speed and Love》里面都会有。简单说一下。
จำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดอะไรคือเขาบอกว่าเขาคิดว่าเอ่อ
ครับ
Speed and Love เรื่องนี้เนี่ยก็คือมันมันจะมีทั้งที่ทุกคนคิดว่าคาดหวังไว้อยู่แล้วกับสิ่งที่ไม่คาดคิดถูกไหมผมแปลถูกเนาะนี่ภาษาจีนยังยังได้อยู่นะเอ่อแล้วเมื่อกี้เขาพูดว่าเอ่อมีทั้งเรื่องที่อาจจะดูเหมือนเป็นพี่น้องกันแต่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้ถูกไหมอ่าแล้วก็เอ่อมีทั้งเรื่องของการแข่งรถระหว่างพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีความตื่นเต้นหลายๆอย่างในเรื่องพวกนี้แล้วก็แล้วก็อะไรนะเรียกว่า
แล้วก็นะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่กับมีไอดอลนะครับแต่ว่าจะให้ทุกคนสัมผัสได้ถึงความแตกต่าง
อ่าจะมีความอ๋อ偶像剧偶像剧คือมันจะมีความเป็นแบบว่าซีรีส์วัยรุ่นแต่ว่ามันก็จะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างครับผม
แบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน
ครั้งนี้เขามาอยู่เมืองไทยนานกี่วัน
这次来到泰国了，泰几天？
带几天
明天就得走了。
明天就得走了
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ
พรุ่งนี้กลับแล้วครับใช่
นะครับ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆชาวไทยไหม
อืม
有什么想对泰国的粉丝们说的吗？
Uh, thank you, thank you for support, and I feel so warm for you. I love this place. I love you guys.
อ่ะพี่ไม้พี่ไม้สอนสอนหน่อยประโยคช่วงนี้อ้อนๆ
อ่า
อ่า
แฟนคลับชาวไทยเอ้ยคร
อ่อนอ่อนอ่อนพี่สาวหน่อยั
แฟนคลับชาวไทยเหรอ
บ
พี่สาวครับ
撒撒
พี่สาวครับเหรอ
撒娇一下，撒娇一下。
撒娇一下พี่สาวครับแล้วไงต่ออ้อนภาษาไทย
เออ ใช่ก็บอกให้เขาพูดว่าเอื้อยเอื้อยครับ
แค่พี่สาวครับ เอื้อยครับ
เอื้อยครับ
ด้วยครับ
พี่สาวครับเอื้อยครับเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นคำว่าเอื้อยครับ
เออ
แปลว่าอย่างเหรอ
ก็แปลว่าพี่สาวนั่นแหละไปอ้อน
เอ้ยพี่สาวนั่นแหละเอ้ยครับคือพี่สาวนั่นแหละ
อ๋อเอื้อยครับเหรอ
เอ้ยครับแต่ต้องอ่อนอ่อน
โอเค
เป็นพี่สาว
เอื้อยครับ
เอ้ยครับ
เอื้อยครับแล้วไงต่อแค่นี้
ๆก็
แค่
ดูดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปดูผลงาน
ดูซีรีส์ผมด้วยนะครับอย่างเงี้ยเหรอเอื้อยครับโอเค我教你เอื้อยครับ
ใช่
นี่ครับ
不是เอื้อย
นี่
เอื้อย
อ่อน
นี่
เอื้อย
อ่อนอ่อนหน่อยอ่อนอ่อนหน่อย
นี่
然后你你的声音要เอื้อยครับ
เอื้อย
นี่ครับ
浪漫一点เอื้อยครับ
นี่ครับ
不错不错挺好的挺好的เอื้อยครับ
นี่ครับ
ดูซีรีส์
ดูซีรีส์
ผม
ผม
ด้วย
ด้วย
นะครับ
นะคะ
อ่า
哎，就是呃，姐姐，请你多多支持我们的剧。
อ่า
对，是的，
โอเคขอบคุณค่
对对对
是。
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ะ
ะเจเจ
รับ
ครับ谢谢ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ
然后现在就拍照。